ASUS TUF Gaming A15 รีวิวไปไม่รู้จะกี่รีวิวแล้วนะครับ กับเจ้าตัว ASUS TUF เนี่ย ต้องบอกตรงๆ มันคือโน้ตบุ๊กที่ขายดีมาก โอ้โห ไม่ต้องสงสัยครับ สเปคก็ดี ราคาก็โดดเด่นนะครับ มันก็เลยทำให้ขายของมันได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีอีกหนึ่งสเปคมารีวิวกัน เขามาพร้อมกับ CPU ตัวที่เป็น Ryzen 7 ในรหัส 7735HS รุ่นใหม่ล่าสุด และในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว RTX 4060 ผมบอกก่อนเลยนะครับ 4060 ตัวนี้เนี่ย 140 วัตต์ TGP ก็อย่างที่บอกไปครับ หลากหลายสเปคมากเลยในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ย โอ้โห 4060 บางตัวเคยรีวิว 45 วัตต์ 60 วัตต์ 75 วัตต์เนี้ย วัตต์มันน้อยซะเหลือเกิน แต่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ยังเรียกว่าเขายังคงจัดเต็มมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว TUF Gaming A15 รุ่นใหม่ในปี 2023 แน่นอน body อะไรต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนโฉมมาใหม่ แล้วก็มีการทำกิมมิคให้มันแบบใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอพามาดูในส่วนของตัวดีไซน์กันก่อนเลย ด้านหลังของดีไซน์ฝาเครื่องนี้นะครับเขามาเป็นแบบฝาอลูมิเนียมนะครับ โลหะสวยงามพร้อมทั้งมีการปั๊มโลโก้ตัว TUF นะครับอยู่ตรงกลาง มีหมุดเล็กๆ 4 จุดอยู่ด้วยกันนะครับ ให้มันดูแบบไม่เรียบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูเยอะเลอะเทอะมากมายนะครับ ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวรูระบายความร้อน ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยมีการพัฒนาระบายความร้อนมาใหม่นะครับ แล้วที่สำคัญเขายังมีในส่วนของตัวระบบ Anti Dust นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่น 2 แล้วทำให้สามารถระบายความร้อนแล้วก็ลดฝุ่นในส่วนของตัวพัดลมได้เป็นอย่างดี ตัวใบพัดนี่คือแบบออกแบบมาใหม่ดีไซน์ที่แบบสุดมากนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้านหลังฝา Body A Part ในส่วนด้านหน้าหน้าจอกันบ้างดีกว่า แน่นอนโน้ตบุ๊กไซส์ที่ยอดนิยมมากที่สุด ต้องถามก่อนเพื่อนๆ ปกติใช้โน้ตบุ๊กไซส์หน้าจอเท่าไหร่อยู่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยดิ อยากรู้ว่า เฮ้ย ผมคิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าไซส์หน้าจอ 15.6 นิ้วเนี่ย น่าจะใช้งานกันเยอะสุด ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นหน้าจอแบบ 15.6 นิ้วนะครับ เป็นแบบ Full HD 1920 คูณ 1080 นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอไซส์ 16:9 ตรงนี้นี่แหละครับ มันเลยมีความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่อง ปกติเนี่ยพอมาเป็นแบบเครื่อง slim slim เล็ก ๆ อย่างเงี้ยเขาจะชอบยัดจอเป็น 16:10 แต่เครื่องนี้ไม่ใช่ครับ เขามีการลดขนาดตัวเครื่องนะครับลงมาทำให้เครื่องมันดูเล็กลงมากกว่าไซส์ 15.6 นิ้วทั่ว ๆ ไปนะครับ ลองดูขอบจอกันดิ โอ้โห บางเฉียบ ด้านบนในตรงนี้นะครับ ก็มีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ 720p มาให้ด้วยก็มีมาให้แบบครบๆ ด้านข้างตัวนี้ เฮ้ย มีสติ๊กเกอร์ NVIDIA G-Sync ลองสังเกตดูดีๆ แถบตัวนี้มันเล็กลงนะครับ จากเมื่อก่อนมันใหญ่ 3 นิ้ว ตอนนี้เหลือ 2 นิ้ว แล้วเขาไม่ได้ขยายหน้าจอลงมา เขาใช้วิธีลด sizing โน้ตบุ๊กทำให้พกพาง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ ให้สีสันที่ตรง ใครที่เคยบ่นนะครับว่าเอ้ย TUF เนี่ยชอบให้สีจอไม่ค่อยสด สีจอไม่ค่อยตรงเลย รอบนี้จบปัญหานะครับ เป็น sRGB 100% นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Adaptive Sync มาให้ด้วย เป็นหน้าจอแบบ 144 Hz เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเนาะ มาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยมีไฟ RGB ที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ในส่วนของตัวปุ่ม WASD เนี่ยจะมีการทำสีใสๆนะครับ ให้ดูแบบเฮ้ยเกมเมอร์มันต้องกดปุ่มตรงนี้เนาะ มันจะได้แบบมองเห็นได้เด่นชัดนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าสวยงามมากๆ เสียงเป็นอะไรวะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของตัวมัลติมีเดียนะครับที่เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย เราสามารถกดเพิ่มลดเสียงได้ mute ไมโครโฟน unmute ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของตัว ASUS Armoury Crate กดเพียงแค่ปุ่มเดียวเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานทันทีนะครับ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ Armoury Crate ตัวนี้อย่างที่เคยบอกไปใครที่ใช้โน้ตบุ๊ก ASUS นะครับให้ใช้งานด้วย เพราะว่าถ้าสมมุติคุณปรับเป็นแบบ Silent Mode เนี่ยความแรงโน้ตบุ๊กก็จะน้อยกว่าที่ผมรีวิวนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ความแรงเท่าที่วันนี้ผมรีวิว ให้ปรับในรูปแบบของ Turbo Mode ซึ่ง Turbo Mode จะสามารถใช้งานได้ ก็ต่อเมื่อคุณเสียบสายอะแดปเตอร์ชาร์จเท่านั้น อันนี้คือข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ที่บอกไปนะครับ มันยังคงมีในส่วนของตัว numpad มาให้ด้วย ดังนั้นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เอาไปทำงานก็ดี เล่นเกมมันก็ได้ ตัดต่อก็ดู work แต่งรูปภาพก็ยังโอเค โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ในส่วนของตัว touchpad กันบ้างดีกว่า มีการเพิ่มขนาดในส่วนของตัว touchpad ให้มันยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้โห มีในส่วนของตัวโลโก้ TUF ตรงนี้นะครับที่ดูสวยงามมาก ในส่วนของตัวเครื่องนะครับมี Perfect Warranty เช่นเคยนะครับ ระบบระบายความร้อน 84 ใบพัดนะครับ มีตัว Mux Switch เราจะเห็นมาเลยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ASUS เนี่ยใส่ตัว Mux Switch มาแทบจะทุกรุ่นแล้ว ไม่มีตัว Mux Switch ไม่ขายใช้คำพูดนี้กันเลยนะครับ และก็มีส่วนไฟ Aura Sync เป็น RAM DDR5 bus 4800 นะครับ รองรับ Type C 100 วัตต์ อันนี้คือเจ๋งมาก ถ้าลองดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เขาจะมีเขียนว่าเป็น USB 4 40 Gigabit per sec นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ Intel เนี่ยเขามีในส่วนของตัว Thunderbolt AMD เขาไม่มีเขาก็เลยใส่ในส่วนของตัว USB 4 มา ซึ่ง USB 4 เนี่ยแม่งคือเทียบเท่ากับ Thunderbolt เลยก็ว่าได้นะครับ และก็ตัวเครื่องมี Wi-Fi 6 นะครับ มีในเรื่องของ Dolby Atmos นะครับ Hi-Res Audio แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ก็มีแปะบอกเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ พอร์ตเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันดีกว่า อันนี้ถูกใจไวโจแน่นอน ด้านขวามือนะครับ จะมีในส่วนของตัวพอร์ต USB Type A เพียง 1 พอร์ต แต่ด้านซ้ายครับจัดหนักจัดเต็มทุกพอร์ตจริงๆ เริ่มต้นด้วยตัวพอร์ตที่เป็นตัว DC Adapter Charge นะครับ พอร์ต LAN RJ45 ตัว HDMI นะครับ USB Type C นะครับผมที่เป็น USB 4 แล้วก็มีในส่วนของตัว USB Type A พร้อมทั้งในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิล แล้วก็รูระบายความร้อนนะครับ รูระบายความร้อนเรียกว่ามี 4 รูด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังอีก 2 รูนะครับ ก็เรียกว่าครบมาก เดี๋ยวเรามาลองแกะเครื่องกันดูดีกว่า ว่าด้านในเจ้าตัว TUF Gaming A15 ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรให้อัปเกรดบ้าง แต่ที่สำคัญเลยนะ ติ่งตรงนี้แม่งใช้คนละสีว่ะ คือตัว ROG เนี่ยเขาจะใช้สีแดงใช่ไหมหรือสีเทา อันนี้มาสีส้ม เออ ก็ดูดีมีเอกลักษณ์ มีรูระบายความร้อน เราไปรื้อแกะดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างครับ เปิดฝาออกมานะครับ ก็จะเจอกับชุดพัดลมด้านซ้ายและด้านขวานะ ตัว heat pipe เนี่ยก็เรียกว่ามี 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เส้นนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย การระบายความร้อนนี่เดี๋ยวรอดูตอน test เกมละกัน ในส่วนของตัวแรมครับ มีทั้งหมด 2 แถวด้วยกันเป็น DDR5 นะครับ 16 กิก bus 4,800 ก็แถวละ 8 นะครับ คุณสามารถอัพได้สูงสุด 32 กิกด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัว M.2 มีติดตั้งมาให้แล้ว 1 ตัวนะครับ เป็น PCIe Gen 4 512 กิกด้วยกัน แต่ถ้าสมมติใครอยากจะอัปเกรดให้ดูด้านขวามือครับ มันจะมีช่องว่างอีก 1 ช่องนะครับ ซึ่งช่องว่างตรงนี้คุณก็สามารถซื้อมาติดได้เลย และในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับ ให้มาจัดเต็มมาก เป็นความจุอยู่ที่ 90 วัตต์อาวด้วยกัน โอ้โห เรียกว่าเครื่องนี้ถ้าคุณเอาไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ย แบตเตอรี่เพียงพอแน่นอน แล้วก็ยังคงมีในส่วนของตัวลำโพงด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เรียกว่า เฮ้ย ภายในเครื่องเนี่ยแม่งมีครบทุกอย่างจริงๆว่ะ อัปเกรดได้ เปลี่ยนแรมใส่เพิ่มได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ว่าซื้อมาปุ๊บทำอะไรต่อไม่ได้ มันยังคงอัปเกรดต่อไปได้เรื่อยๆ ก็ลองดูแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทำการทดสอบเจ้าตัว TUF Gaming A15 ตัวนี้ว่ามันโหดดีแล้วระบายความร้อนดีจริงอย่างที่ผมโม้หรือเปล่า ไปดูกัน ดูสเปคกันกับเครื่องราคา 40,000 กว่าบาทได้ Ryzen 7 นะครับ 7735HS ก็ตัวนี้เป็นลงท้ายด้วย S เน้นในเรื่องของประหยัดพลังงาน แต่ยังได้ performance ที่โหดอยู่นะครับ CPU เนี่ยเป็นแบบ 8 core 16 thread ในส่วนของตัวเมนบอร์ดเนี่ยรองรับ PCIe 4.0 นะครับ เป็น FA507NV ในส่วนของตัว RAM เนี่ยก็ DDR5 16 GB bus 4,800 นะครับ ในส่วนของตัว SSD เป็น RAM Samsung อันนี้ก็คือใส่ RAM ไว้ทั้ง 2 สล็อตอย่างที่แกะฝาหลังให้ดูนะครับ การ์ดจอ on CPU มีให้แต่การ์ดจอแยกครับ เป็น 4060 นะครับ พร้อมทั้งในเรื่องของตัว benchmark ครับ Single Thread เนี่ยได้ที่ 627 Multi Thread เนี่ยอยู่ที่ 6,237 แต้มด้วยกัน Benchmark ก็อยู่ที่ range ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอ 4060 เป็น 5 นาโนนะครับ มีแรมการ์ดจอ 8 GB GDDR6 นะครับ ซึ่งตัวการ์ดเนี่ย ถ้าสมมติเราปรับ Armoury Case เป็นแบบเทอร์โบ มันจะมีการ overclock ไปเล็กน้อยจาก 1920 เป็น 1970 ในส่วนของตัวแรมเนี่ยจาก 2,000 เป็น 2025 ซึ่งการ์ด 4060 ตัวนี้จะหนักจัดเต็มครับ Max TGP 140 วัตต์ โห เป็นโน้ตบุ๊กราคาโคตรคุ้มที่ได้ Max TGP โคตรเยอะ เวลาใครจะซื้อนะครับ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเห็นการ์ดจอ 4060 ราคาเครื่อง 39,900 หุ้ยถูกกว่านี้ตั้งเกือบหมื่นครึ่งหมื่น คุณลองดูดีๆครับ บางตัวเนี่ย 65 วัตต์ 45 วัตต์ก็มีสำหรับ 4060 ซื้อ 140 วัตต์กับ 60 วัตต์เนี่ยความแรงต่างกันเยอะมากนะครับ เครื่องนี้ให้มาโคตรแรง ในส่วนของตัว SSD ครับ read อยู่ที่ 4,295 write อยู่ที่ 1,797 นะครับ ในส่วนของตัว Random 4K ค่อนข้างต่ำ 26 เพราะว่าตอนนี้ความจุ SSD เนี่ยค่อนข้างแบบ 82% แล้วนะครับ ว่างเพียงแค่ 18% เดี๋ยวลอง test ใหม่ดูครับ ลองกดใหม่ดู เฮ้ย โอเคอยู่นะ Random 4K อยู่ที่ 56 แล้วก็ค่า Write เนี่ยอยู่ที่ 152 ด้วยกันนะครับ ก็ SSD ที่ความจุจะเต็มความเร็วมันก็จะลดแต่อันนี้ถือว่ายังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ในส่วนของตัว Cinebench R23 บ้างครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Cinebench R23 บ้างนะครับ ในตัวนี้เนี่ย Multi Core อยู่ที่ 14,070 แต้ม Single Thread เนี่ยหรือว่า Single Core อยู่ที่ 1,517 แต้ม เรียกได้ว่า โอ้โห โคตรแรงเลยนะครับ เรียกว่าอยู่top top หัวตารางในตัวโปรแกรมกันเลยทีเดียว ในส่วนของตัวโปรแกรม Geekbench 6 นะครับ Single Core อยู่ที่ 1,998 Multi Core อยู่ที่ 9,496 ด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว PC Mark 10 นะครับ โอ้โห แอบช็อกเหมือนกันนะเนี่ยโน้ตบุ๊กราคา 40,000 กว่าบาท คะแนนพุ่งเกือบแตะหมื่นนะครับ 9,816 ถือว่าแรงมากสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ในส่วนตัว Fire Strike โอ้โห 24,609 เยอะมากครับ ในส่วนของ Time Spy นะครับ ได้ที่ 1818 เริ่มน่าสนใจแล้วสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ อยากจะลอง test มาก ๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมดูดีกว่าปะ ลอง Call of Duty กันนะครับ ปรับเป็นแบบ Extreme NVIDIA DLSS อันนี้เราตั้งค่าเป็น Ultra Performance ไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภาพเนี่ย เราปรับเป็นแบบ Full HD ลอง benchmark กันดูว่าโหดแค่ไหน เปิดมานะครับก็ 120 เฟรมกันเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้ใช้ได้เลย ความร้อนการ์ดจอ 67 องศา ส่วน CPU Ryzen เปิดวัดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินไฟการ์ดจอ 80 วัตต์ครับ นี่ 82 frame rate แม่งมาโหดจริง แรมเครื่องก็เรียกว่าเหลือ ๆ อยู่แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งใช้ไปเพียงแค่ 11 กิกเท่านั้น ในส่วนของตัว VRAM เนี่ยใช้ไป 6.8 เล่นนี่คือไม่มีอาการสะดุดเฟรมภาพหลัง ๆ นี่คือ 140 กว่ากันแล้ว 150 กว่าเฟรม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสรุปเฟรมกันดีกว่า Average ออกมานะครับอยู่ที่ 140 เฟรมด้วยกัน เฮ้ย ใช้ได้ว่ะสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ ลองเกมต่อไปกันดูครับ Forza Horizon 5 ครับ ปรับเป็น Full HD DLSS เปิดนะครับ เป็น Ultra Performance แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย ตั้งค่าเป็น Extreme ลองไป test กันดู เปิดมาปั๊บ100กว่าเฟรม โอ้โห ไม่ธรรมดา การ์ดจอนี่ก็ run กันแบบ 8-90%เลยนะครับ แล้วก็แรมการ์ดจอเนี่ยก็ยังถือว่าปริมๆ ใช้งานเพียงพออยู่สำหรับแรม8กิกนะครับ ก็ 7.5 7.6 ประมาณนี้นะครับ แรมตัวเครื่อง 12 กิกสบายๆ CPU วันนี้คือชิลมาก 8 core 16 thread ใช้เพียงแค่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองดูเฟรมกันดีกว่าว่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ได้อยู่ที่ 96 เฟรมกันด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเล่นกันได้แบบสบายๆเลย ไปลองดูกันอีกเกมหนึ่งปะ The Last of Us นะครับ ปรับเป็นแบบ Full HD รอบนี้ DLSS ไม่ต้องลองพลังดิบดูนะครับ แล้วก็ปรับกราฟิก Quality เนี่ย Ultra กันเลยนี่มา 71 70 เฟรม นี่คือไม่ได้ใช้ DLSS ช่วยนะครับ เราเปิดกันแบบ จริง ๆ เลยอ่ะ เออ เปิดจริง ๆ อ่ะ จริง ๆ โอ้ยโอ้ยโดนยิง นี่ก็โดนยิงจริง ๆ เหมือนกันไม่มี stand-in โอ้ยโอ้ยโดนเข้าหลังอีกอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห โดนต่อยหน้าแม่งมาต่อยเราได้ไง ปัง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 นี่ โอ้โห มีปืนสู้เขาไม่ได้ โดนเขาต่อยตายนะครับ ต่อให้คอมแรงแค่ไหน ก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี ถ้าคุณฝีมือยังกากอยู่ ก็เรียกได้ว่า The Last of Us เล่นได้แบบสบายๆนะครับเนี่ย ชิลเลยแหละ 60 กว่าเฟรม แต่ถ้าสมมุติคุณอยากจะให้แรงกว่านี้ ลองปรับเป็นแบบ Performance Mode DLSS ดู frame rate ก็พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ กลายเป็น100เฟรม 90 เฟรมก็ถือว่า โอ้โห มันทำให้เราเล่นได้ลื่นมากยิ่งขึ้นไม่หงุดหงิดแน่นอนครับ เป็นไง ลองทดสอบเล่นเกมให้ดูแล้ว เฮ้ย แม่งไม่ธรรมดาว่ะ การ์ดจอ 140 วัตต์มีผลเยอะมากนะครับ ใครที่จะซื้อโน้ตบุ๊กยุคนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ดูในเรื่องของ TGP จริง ๆ มันมีโน้ตบุ๊กหลายตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว การ์ดจอ 4060 ก็จริงนะครับ ราคาขายถูกก็จริงนะครับ ไม่ถึง 40,000 หาซื้อได้ แต่การ์ดจอเนี่ย วัตต์มันน้อยมาก มีผลต่อความแรงนะครับ ลองดูคะแนนผม test เครื่องนี้แล้วเอาไปเทียบกับเครื่องอื่นดูก็ได้นะครับ ว่าตัว TGP การ์ดจอมันส่งผลขนาดนั้นจริงไหมนะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วชอบไปลองดูกัน ราคาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อยู่ที่ 46,990 บาท ได้แรม 16 กิก การ์ดจอ 4060 SSD 512 จอ 114 น่าจะถูกใจครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน แต่เดี๋ยวใครที่กำลังจะกดปิดคลิป ถ้ายังไม่เคยกดปุ่ม subscribe นะครับ ถ้ายังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ